จุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่กลายเป็นเรื่องราวใหญ่ในหัวใจผม ย้อนกลับไปช่วงต้นปี 2024 ผมคงไม่เคยคิดเลยว่า การชมรายการแฉตอนหนึ่ง จะเปลี่ยนเส้นทางความรู้สึกของผมไปได้ขนาดนี้ ในวันนั้น น้องแน็กชาลี ปรากฏตัวบนหน้าจอ เล่าเรื่องความคลั่งไคล้ผู้หญิงเกาหลีคนหนึ่งบน TikTok ที่ไม่หลับไม่นอนไลฟ์ใน TikTok ทั้งวัน จนน้องแน็กปลื้ม จนทำให้ผมเองต้องไปสมัคร TikTok ทั้งที่ไม่เคยคิดจะเล่น เพียงเพราะอยากตามดูน้องแน็กจีบสาวเกาหลีผ่านทางโลกออนไลน์ จากวันนั้นผมได้เห็นหลายเหตุการณ์ที่ทุกครั้งที่นึกถึงก็ทำให้หัวใจอบอุ่นเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นฉากที่ร้องเพลงแล้วตกจากราว ขาชี้ฟ้าแบบไม่ตั้งใจ แต่กลับทำให้คนดูหัวเราะ หรือการเต้นสองจอกับน้องผู้หญิงเกาหลี เพลงเดียวกันแต่คนละสถานที่ โมเมนต์เหล่านั้นสอนผมว่า ความน่ารักไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่เกิดจากความเป็นตัวเองและความจริงใจล้วนๆ แม้สุดท้ายเรื่องราวจะไม่จบแบบแฮปปี้ แต่ช่วงเวลานั้นยังคงเป็นภาพสวยงามที่ผมเก็บไว้ในใจ เหตุผลที่ทำให้ผมรักน้องแน็กมากกว่าแค่คำว่าชอบ เพราะเมื่อได้ติดตามมากขึ้น ผมก็ได้เห็นด้านที่สวยงามจริง ๆ ในตัวน้อง ความกตัญญู ความรักสัตว์ ความจริงใจ ความรับผิดชอบ ความอ่อนน้อมถ่อมตน ความมุ่งมั่น มันคือคุณค่าที่หายากในวงการบันเทิง และยิ่งหายากกว่าในยุคที่ภาพลักษณ์สำคัญกว่าความจริง แต่น้องแน็กเป็นคนที่ไม่ต้องสร้างภาพ เพราะตัวตนจริง ๆ ก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว เขาเป็นดาราที่ไม่ติดหรู เข้าถึงง่าย มีความติสแบบไม่เสแสร้ง และยังสามารถเป็นหัวหน้าครอบครัวทางธุรกิจ ดูแลคนของตัวเองได้ ซึ่งตรงนี้ทำให้ผมชื่นชมอย่างจริงใจ และแอบมองน้องเป็นแรงบันดาลใจในชีวิตด้วย ช่วงเวลายากลำบากคือบทพิสูจน์ 2 ปีที่ผ่านมาไม่ใช่ช่วงเวลาที่ง่าย ทั้งปัญหาภายนอก ภายใน ความกดดันและเสียงต่างๆ ที่ถาโถมเข้ามา แต่ผมเห็นว่าน้องแน็กยังยืนหยัด ยังสู้ และยังไม่ทอดทิ้งความรับผิดชอบของตัวเอง และสิ่งนั้นทำให้ผมรักมากกว่าเดิม เพราะผมเชื่อว่า คนเราจะเห็นคุณค่าจริง ๆ ของกันและกัน ก็ในวันที่อีกฝ่ายล้ม ไม่ใช่วันที่เขายืนอยู่จุดสูงที่สุด ไม่ว่าทางจะยาวแค่ไหน ผมก็จะเดินอยู่ข้างๆ ผมรู้ดีว่า อนาคตไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น น้องอาจเจอวันที่ดีหรือวันที่แย่ อาจประสบความสำเร็จ หรืออาจสะดุดบ้าง แต่สำหรับผม ผมเลือกแล้วว่าจะติดตามและสนับสนุน ไม่ใช่เพราะความดัง ไม่ใช่เพราะกระแส แต่เพราะผมรักในความเป็นน้องแน็กชาลี รักในความจริงใจ ความตั้งใจ ความเป็นมนุษย์ธรรมดาที่งดงาม ผมจะคอยทำคลิป หามีมตลกๆ และเป็นกำลังใจให้น้องเสมอ ท้ายสุดนี้ผมอยากบอกแค่ว่า ขอบคุณนะน้องแน็กที่ทำให้ผมยิ้ม หัวเราะ และเชื่อว่าความจริงใจยังมีอยู่ในโลกใบนี้ และตราบใดที่น้องยังเดินต่อ ผมก็จะยังอยู่ตรงนี้ เฝ้ามอง สนับสนุนและเอาใจช่วย ในแบบของแฟนคลับคนหนึ่ง ที่ไม่เคยรักเพียงเพราะกระแส แต่รักเพราะหัวใจมันบอกว่า คนนี้ใช่จริง ๆ